ดิฉันลูกศรสอนระวีค่ะ รับหน้าที่เป็นพิธีกรในการดูแลทุกท่านค่ะ งานครั้งนี้ค่ะ One Stop Export Service Center OSEC Clinic สองพันสิบห้า ค่ะ จัดโดยศูนย์บริการส่งออกแบบเบ็ดเสร็จกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ ศูนย์บริการส่งออกแบบเบ็ดเสร็จค่ะ เราได้จัดโครงการนี้ขึ้น One Stop Export Service Center หรือ OSEC Clinic ครั้งนี้ค่ะ ภายใต้หัวข้อ เอส เอ็ม อี เรียนรู้ไร้พรมแดน วางแผนกลยุทธ์การค้าบุกตลาดอาเซียน เพื่อเพิ่มความรู้ในด้านขั้นตอนกฎระเบียบข้อบังคับใหม่ๆ วิธีปฏิบัติเกี่ยวกับพิธีการศุลกากร การขอใบรับรองใบอนุญาตต่างๆ ตลอดจนสิทธิประโยชน์ต่างๆ ทางการค้า จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการค้าระหว่างประเทศ และการค้าชายแดน ตลอดจนการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศหรือ ไอ ที มาช่วยบริหารจัดการธุรกิจ อาทิเช่น การสืบค้นหาข้อมูลส่งออก ขั้นตอนการส่งออก การยื่นแบบฟอร์มออนไลน์ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยขับเคลื่อนให้กับผู้ประกอบการไทย พร้อมรุกรับ เอ อี ซี ก้าวสู่ระดับแนวหน้า และสร้างความได้เปรียบทางการค้าในตลาดโลก ซึ่งวันนี้กิจกรรมของเราค่ะ จะมีทั้งกิจกรรมภาคปฏิบัติ แล้วก็กิจกรรมภาคทฤษฎี ซึ่งเรามีระบบออนไลน์ค่ะ มาให้ทุกคนได้ลองทดลองใช้จริง ซึ่งน่าจะทำให้พวกเราได้ใกล้กันยิ่งขึ้นค่ะ และใน โอเซค ของเราค่ะ การให้บริการของศูนย์บริการส่งออกแบบเบ็ดเสร็จ มีหน่วยงานให้บริการออกใบรับรองใบอนุญาตการส่งออกได้แก่ กรมการค้าต่างประเทศ กรมพัฒนาธุรกิจการค้า กรมปศุสัตว์ หอการค้าไทย และสำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย มีหน่วยงานให้คำปรึกษาค่ะ ได้แก่ ศูนย์บริการร่วมกระทรวงพาณิชย์ กรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศ กรมทรัพย์สินทางปัญญา กรมการค้าภายใน กรมวิชาการเกษตร กรมประมง กรมการกงสุล กรมศุลกากร กรมควบคุมโรค สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา ธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม เอส เอ็ม อี Bank และสมาคมผู้รับจัดการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศ ทั้งนี้ค่ะ โครงการต่างๆของศูนย์บริการส่งออกแบบเบ็ดเสร็จหรือ โอเซค ค่ะ เรามีทั้งโครงการพัฒนาระบบฐานข้อมูลของศูนย์บริการส่งออกแบบเบ็ดเสร็จ โครงการ One Stop Export Service Center OSEC Clinic ดังที่ที่ดังเช่นที่เราได้มากันในวันนี้ค่ะ โครงการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ศูนย์บริการส่งออกแบบเบ็ดเสร็จ การให้คำปรึกษาผ่านระบบ Electronic e-Consulting โครงการให้ความรู้ในรูปแบบของ e-knowledge ผ่านระบบออนไลน์ ซึ่งในรูปแบบนี้ค่ะทุกท่านสามารถที่จะเข้าไปเรียนรู้และใช้งานได้จริง ผ่านระบบ e-knowledge ที่เราได้จัดการไว้ให้ภายในเว็บไซต์ค่ะ และยังมีโครงการค่ะที่ให้บริการถามตอบทางออนไลน์ได้อีกด้วย ทั้งหมดค่ะโครงการดังกล่าวท่านสามารถดูได้จากรายละเอียดเพิ่มเติมในเอกสารแนบค่ะ และทุกท่านค่ะยังสามารถที่จะติดตามข่าวสารอันเป็นประโยชน์ต่อการดำเนินธุรกิจระหว่างประเทศ ท่านสามารถที่จะติดตามกดไลค์ในแฟนเพจของพวกเราได้นะคะ เล่น Facebook กันอยู่ใช่ไหมคะ ลอง search หาดูค่ะ One Stop Export Service Center ขีด โอเซค เรามีรายละเอียดไว้ให้ในเอกสารด้วยเช่นกันค่ะ ในกำหนดการของเราวันนี้ค่ะในช่วงเช้าค่ะจะเป็นการฝึกอบรมเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจถึงขั้นตอนกฎระเบียบใหม่ๆและระบบที่มีการพัฒนาเครือข่ายในการขอใบรับรองใบอนุญาตของหน่วยงานภายในศูนย์บริการส่งออกแบบเบ็ดเสร็จและให้ความรู้ความเข้าใจกฎระเบียบทางด้านการค้าระหว่างประเทศการค้าชายแดนแก่ผู้ประกอบการทุกท่านและในช่วงบ่ายค่ะจะเป็นการบรรยายเชิงปฏิบัติการในการใช้อุปกรณ์การสื่อสารเช่นโทรศัพท์มือถือแท็บเล็ตโน้ตบุ๊กในการค้นหาข้อมูลผ่านเว็บไซต์ของศูนย์บริการส่งออกแบบเบ็ดเสร็จหรือ OSEC ในการที่เราจะมีรูปแบบทั้งการสอนค่ะแล้วก็การฝึกทดลองทำโดยวิทยากรผู้ชำนาญขออภัยค่ะโดยวิทยากรผู้ชำนาญการรวมทั้งจะมีการอบรมเชิงปฏิบัติการในการกรอกแบบฟอร์มค่ะเรื่องของการนำเข้าส่งออกเพื่อรองรับ เอ อี ซี ซึ่งจะเริ่มต้นเต็มรูปแบบภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ และหลังจากที่ทุกท่านค่ะได้ลงทะเบียนเรียบร้อยกับทางด้านหน้างานของเราแล้วเอกสารที่ทุกท่านจะได้รับค่ะจะมีทั้งกำหนดการสัมมนาและให้คำปรึกษาเอกสารประกอบการบรรยายแบบประเมินการจัดสัมมนาในเรื่องของแบบประเมินนี้ค่ะทางเราต้องขอความร่วมมือจากทุกท่านอย่างยิ่งในการที่จะให้ทุกท่านค่ะได้แบบได้ลงแบบประเมินให้กับพวกเราประเมินวิทยากรประเมินการทำงานซึ่งเราค่ะอยากจะพัฒนากิจกรรมดีๆแบบนี้ให้อีกให้ดียิ่งขึ้นขึ้นไปอีกเราเคยจัดงานแบบนี้ค่ะมาแล้วหลายปีหลายครั้งและทุกครั้งเราพยายามที่จะเจาะกลุ่มตลาดและทำให้ตรงตามความต้องการของทุกท่านที่สุดค่ะและท่านจะได้รับป้ายติดหน้าอกค่ะซึ่งทางด้านหลังป้ายมีใครได้ลองคลิกดูแล้วหรือยังคะด้านหลังป้ายค่ะจะมีบัตรชิงรางวัลซึ่งต้องรบกวนให้ผู้เข้าร่วมงานค่ะได้กรอกรายละเอียดให้ครบถ้วนวันนี้เรามีโทรศัพท์มือถือจาก เอ ไอ เอส ค่ะมามอบให้กับทุกท่านในช่วงท้ายงานอีกด้วยค่ะ และในวันนี้ค่ะมีผู้ให้ความสนใจเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมากค่ะบางท่านอาจจะไม่ได้รับเอกสารการประกอบการบรรยายท่านสามารถที่จะดาวน์โหลดเอกสารต่างๆได้ค่ะจากเว็บไซต์ one stop service dot d i t p dot go dot t h ค่ะหลังจากนี้ประมาณหนึ่งเดือนค่ะเอกสารทั้งหมดของเราจะรวบรวมอยู่ที่นั่นทางคณะผู้จัดของเราต้องขออภัยด้วยค่ะ และในขณะนี้ค่ะได้เวลาสมควร